ตอนนี้ก็ มาอยู่บ้านสวนหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้าๆมาก็ได้ยินเสียงนกเสียงกา ก็ บรรยากาศดีพี่น้อง หนีพี่ปอบมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ หุงข้าว กิน สายมาก็หาเฮ็ดงานพี่น้องหาได้หญ้าได้หยัง เฮ็ดข้างบักฝากบักแฟง ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตัดแต่งกิ่ง บักแข้งบักเขือพี่น้อง กำลังออกดอก เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม บ้านป่า บ้านป่าชนบท เลาะ ห้วยเลาะหนอง บรรยากาศดีดีพี่น้อง สายมาก็ได้หญ้าเห็ดขางบักฝากบักแฟงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ลงแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็หดผักหดหญ้า ปลูกของปลูกหยังไปเรื่อยๆอย่างสิล่ะพี่น้อง ก็มีความสุข อยู่ ในป่าในดงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เงียบ เงียบดีมีแต่เสียงนกเสียงกาฮ้อง หน่อไม้ฝรั่ง เพิ่งเก็บไปเมื่อวานพี่น้อง โอ้ยออกเร็วคัก ถืออ้ายฝนแน่นี่แท่งนอดงเด้งดงเด้งออกมาพี่น้อง กำลัง เอาหุ่นแล้ว ได้หญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย ฟางกบเฮ็ดไปเรื่อยๆอย่างสิล่ะพี่น้อง วนเวียนไปมา เฮ็ดบ่ฮู้แล้วจักเทื่อ แข้งกำลังออกดอก อันนี้ก็จะเป็นเสาวรส ตัวนี้เป็นเสาวรสพี่น้อง แซ่บเด้นี่ เฮ็ดใส่กันเลยกับข้างมันแซง ฝั่งนี้ก็ปลูกมันแซงยาวไปพุ่นเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันแซงกำลังขึ้นข้าง ใส่กันกับข้างเสาวรสพี่น้องเอ้ย ลมเย็นเชยเชย พาพี่น้องชมบรรยากาศบ้านสวนยามเช้าพี่น้อง ข้างนั้นก็เป็นลำห้วยน้ำกระบกไปแน่แล้วเขาเฮ็ดนาปังนาหยังกัน อยู่กับน้ำพี่น้อง ดึงน้ำนี่แล้วมาหดของ ใส่ได้ปั่นมา หด พ่อใหญ่แล้วกำลังหดของ ยามเช้าเลาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องชม ก็แต่งกิ่งเพิ่งแต่งกิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เก็บหน่วยไปได้ครึ่งขู่พี่น้องเอ้ย บักแข้ง กำลังแต่งกิ่งกำลังออกดอก ฝั่งข้างพุ่นก็สิเป็นบักแฟงหมดรุ่นแล้วพี่น้องกำลังปลูกบักบวบใส่ นี่บักทั่วก็หมดรุ่นแล้วสิได้รื้อข้างแล้วพี่น้องรื้อไปได้ละครึ่งหนึ่ง ปลูกแนวไม้ใส่บัด น้ำก็ได้ขึ้นมาจากห้วยเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกของก็กำลังขึ้นกำลังสีงามพี่น้อง ตอนเองได้พี่น้อง บักม่วงบักโอ้ ตอนมาปลูกเอาเอง บักแฟงก็เมดรุ่นแล้วพี่น้อง กำลังปลูก ใหม่ ตัวนี้สิเป็นบักแตง กำลังปลูกขึ้นมาสอนกันขึ้นมาใหม่พี่น้อง ปลูกขึ้นมาให้เขาขึ้นข้างข้างบักแฟงเก่า ฝั่งนั้นก็จะเป็น ใบแมงลักใบกะเพราเนาะค่ะพี่น้อง มะเขือเทศ ผักบุ้งกระปลูก ปลูกไปวนมาอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่สวน มีวิบวับมาพี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า